นั่น เอ้ย นั่นดิน่ะ ข่อยบอก
มันมันเหมือนเบิ่งแล้วก็ฮู้
ข่อยบอกแล้วว่าเชื่อ มามามาข่อยขับกันแล้วนี่นะ
ยกขาดิ เป็นน้ำเจ้า
โอ้ย น่ะ
มันเป็นน้ำเจ้าหั่นเจ้าจะมาเว้า
อ๋อ โอ้ก็เบื่อคนเด้มามาข่อยขับมา มามาข่อยขับมา
อย่ามาโซกับค่อยเด้ออืมค่อยขี่
ไป สวัสดีทุกคนบ่อน้ำเป็นสิเป็นสีขาว เห็นบ่ล่ะ นี่คือเราขาวบ่อน้ำเลยนี่ หลังเล็กๆ ไม่ใหญ่นะฮะ อันนี้เฮือนเขาเจ้าว้า เห็นบ่พี่น้อง อันนี้น่าจะไม่มีคนอยู่เนาะ หลังนี้ เก่ากึกเลย โอ้ จะมี อันนี้แอมผาไม่เหี้ย อันนี้ก็น่าจะไม่มีใครอยู่ อ๋อ อยู่ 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 เขาจะลงฝั่งคุณ อันนี้ไม่มีแน่นอน เป็นแอ่งเลยนี่ อันนี้ก็มีคนอยู่ หลังนี้ อ้า เงินแต่หลังมีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่า ยังคง ดั้งเดิมสภาพ เก่า เนาะ อันนี้คือเหล้าขาวบ่าวน้ำพี่น้อง กำลัง เธอกำลังจะไปสีข้าว ไหนเด้อ ดูข้าวดิ เหลือกี่สอบ
สองสี่ห้า
เหลือหาสอบ
มันได้เป็นกระสอบว่าหนูกัดห้าตัว
เหรอ
ดีจ้ะ
สวัสดีจ้า ทำไมมันมัวมัว มันโฟกัสแต่เธอ เออ เออ โฟกัสละ อันนี้เราขาวบ่อน้ำพี่น้อง เบ้ย กับปักกับแป๊กกะทิกระทัดรัดดีเลย เต็มนี้นะจักสอบน่ะ
เอามาเป็นร้อยคนเลย
เหรอ เอาทำไมต้องเปลี่ยนนะ
รอบมันห้า
นูกัด เอามามาคอยแบกเอง วิยะวิยะ เดี๋ยวปนหมวกก่อน มุม กดกล้องผิด มันเป็นกล้องที่แบบว่าโฟกัสแต่คน มันไม่ได้โฟกัส ข้าวของเครื่องใช้
เสื้อห้ามได้อยู่บ่วะ
ไม่ได้ เราข่าวเธอพี่น้อง บุ้ย ประตู
กระเจเฮได้ทุบเอา
ฮะ ทุบเอา อันว่านั่นนะ บ่น้ำรักเขาคายพี่น้อง บ่าวน้ำลักเข้าขาย ลักเข้า พ่อแม่บ่อยู่แล้วลักขายเข้า
สิได้กินข้าวไหม้แล้วขายข้าวเก่า
อืม เพิ่นลักขายเข้า เพิ่นลักขายเข้า
มันสิบ่หลุดหมด
อย่าให้มันหลุดสิ อืม ขับกรุ๊ปคอยซะ เออ เอาจักสอบ สอบเดียวพอ หกสี่ก็อยู่ในใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง
พวกกันนกนกมันยังมาจิกคือเก่า
บ้านเรือนก็จะประมาณนี้เนาะ พูดเริ่มมานะ ป้าเสือเพิ่น เปื้อนหยัง เปื้อนตม หรือเปื้อนอั่นคายข้าว
เจอทำมาหากิน
ลงมา ขายข้าว นะ มีการยกอีก <laughs> ประตูเล้าก็มีการยกขึ้นยกลงอีก
อ้าวจำ
เอายกขึ้น แอด ยก คุณ <laughs> ไฮโดรลิกดีเนาะ โอ้ย ประตูเล้านั่นก็ได้ สิออกแน่บ่แน่แล้วนั่น <laughs> อืม ไหนกุญแจ อันนั้นเหรอกุญแจ
กุญแจมันหาแค่อีเมลเราไปทิ่มไปเลย
เจ้าลักขายข้าวกุญแจเล้าอยู่นำแม่
เขาก็ได้ทุบเอาอ่ะ
<laughs> เจ้าอย่าเว้า เจ้าลักขายข้าว <laughs> เอามามาข้อยสิแบก ลงมาลงมา
ว่าแต่ค่อยลักเขาเพิ่นเป็นผู้เบะ
แม่นบ่
เออ
ทำมันเหี้ยดิ
เดี๋ยวมันเหติ เอาแล้วไม่กรุบนะ คนลักเขาไปขาย
เอาไว้ฝนแห้งตกนี่
ดูโสมหน้าคนขี้มัวขโมยข้าว ไปเร็ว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 
เขียน
ป้อหลายสอบเลยเด้มื้อนี้ได้ห้ำอยู่จ้ะ
เขียนเขียนเขียน
มีเขียนก็ได้
บ้านเฮาเรามีโรงสีเดียวเด้อ บ้านเฮาเรามีโรงสีเดียว สีข้าวเหนียวและสีข้าวเจ้า บ้านเจ้าน่ะฟ้าวๆอยู่บ่
ไป
หึ
เบิ่งคอยสั่งน้ำหนักเลย
ไม่เกินห้าสี่หรอก ห้าสาม มึงคอยด้วยเหรอ ดูคอยสิ
ดูช้างจะขึ้นชั่งน้ำหนัก
ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ
ป้า
หกสิบสี่
หกสิบสี่ว่าซั่น
หกสิบสี่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ใหญ่ไหม
เล็ก
เล็กเหรอ หกสิบสี่นี่ยังเล็กอยู่เหรอ ยังไม่ใหญ่พอใช่ไหม
ตัวช่วย
เนอะ
มากัน
วันนี้เราจะมาสีข้าวกันนะทุกคนดูสิ โอ้บันบอลห้ามออกมันอะ
เออ
เนาะ
องสีเข้าไง
อันนี้บอลเข้าออกโอ้ต่อไปแล้วอนาคตเราจะเป็นเถ้าแก่โรงสี
เด้อ <laughs> ปะปะปะโอ้บ่ไหลใหญ่ห้างมือนะ
สิเอาสิเอาของสีหน่อย เอาบ่ของสีหน่อย
ไป
อายุของสีหน่อยนะ
ไอ้กระห้ามเลย
ที่อยากได้ของสีหน่อยนั้นอยากได้ ลำหลายๆนะพี่น้อง
เออกระห้ามเลย
เห็นบ่
ไม่ได้กับ ขาวมันได้ดีเลย
อันนี้เป็นบอนเข่าออก
เออได้มั้งเอาหลายโซ่ ว่าหกคน
โอ้ ดูรายรายที่
หนึ่งสองสามผมไปกับสี่
นี่บ่เจ้าของโรงสี <laughs> ไปไป
ข้ามุดว่าจะลงยำรอบ
กูไปแล้วเช้านี่กูรถค้านไป
บ้านหลังนี้งามเนาะ
ได้หรือเปล่า
อันนี้คือเถ้าแก่ยางนะฮะ
ต้องอันหน้าที่จะรีมีดป่าที่ตู่
เออ
ว่านี้บอกเอาอย่าง
เนี่ยเรือนี่มี
โอ้ยามคู่มือนั่นน่ะ
เรือนี่มีทุกหลังคานะฮะ อันนี้เงินป่าเธอ อันนี้ก็เล้าข้าวเขาเจ้า เล้าข้าวนี่แล้วแต่สิปลูกเรือนอยู่หม้องหนึ่งเล้าข้าวอยู่หม้องหนึ่ง
ดินไอดินมัน
อีเมื่อก่อนละปลูก จุ้มกันอยู่ ข้อยละคือสิอยากเข้าห้องน้ำบ่ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ฝนก็ตกพู้นโอ้ตีกลองแรงทวนๆ
เจ้าเราไปป้ามันวะ
เตรียมตัวออกนาได้แล้วครับ มื้อนี้ให้บ่น้ำขับก่อนนะ
บ่บ่บ่
ให้เจ้าขับเบิ่งอีนางซ้อนท้ายสักบัด เนาะ ลักขายข้าวก็บ่บอกแม่ อือ
เจ้าเขาเป็นคนเบ
เฮ้ย เจ้าน่ะลักขาย บ่นำลักขายข้าวพี่น้อง แล้วจะฟ้องแม่
เจ้าเป็นคนเบะไปคนไม่ได้เป็นคนเบะเจ้าเป็นคนขี้ลัก
<laughs> จะฟ้องแม่
เฮ้ย <laughs>
นี่นะรถสิลง
มันเป็นการแสดงนะคะทุกคน อันที่จริงเราถูกกันจะตาย
ทำไมไม่เอาหมวก
หมวกฉัน ไม่เอา
สีแดงนะ ไม่ได้กดกันสั่น ท่ามกลางฝนตกพี่น้องสิออกนากันละ
ลืม ลืมถุงมือ
ต้องเอาหรอก เอาไปทำไม ตีกองแรงทวนๆอยู่ สามโมงแล้วนะฮะ โอ้ นี่รถดูดข้าว อะไรนะ
รถค่อย
รถเจ้าเออ
รถค่อยเห็น
เห็นบ่เนาะ <laughs> สมัยญาติมันสั่นแต่เราบ่ได้กดกันสั่น ไปออกนากันแล้วนะตอนนี้ ทางเข้าบ้าน เฮ้อ ไปออกนาแวบๆท่ามกลางสายฝนแดด ฝน ฝนก็ตก แดดก็แดด เอ้า
นี่แหละบรรยากาศดี
อากาศดีอยู่ สั่นไปบอกพี่น้อง เฮ้ย เอาดีๆ ฉันไม่มั่นใจในตัวเธอขับรถ เออ <laughs> น่ะ เอ้ย นั่นดิน่ะ ข้อยบอก
มัน มันเหมือนเบิ่งแล้วก็ฮู้
ข้อยบอกแล้วว่าเชื่อ มามามาข้อยขับกันแล้วนี่นะ
เจ็บขา
<laughs>
เป็นน้ำเจ้า
โอ้ย น่ะ
มันเป็นน้ำเจ้าหั่นเจ้าจะมาเว้า
<laughs> อ๋อ <laughs> โอ้ยก็เบื่อคนเด้ มามาข้อยขับมา
อืม
มามาข้อยขับมา
ยังมาโซกับค่อยเด้อ
<laughs>
อืมค่อยขี่ผู้เดียวบ่ได้เฮ็ดเป็นเนี่ย
ไปให้มันวิ่ง
ขี่กับเจ้านี่มีมีเจ็บตลอด
<laughs> ใส่ร้ายข้อย อืม นั่นแหละลักขายข้าวแม่ดีนะ <laughs> สร้างคนเด้ เอามากระทาน <laughs>
<laughs>
เกือบได้ล่ะ เกือบแล้วล่ะ เกือบแล้วล่ะ คนอิหยังก็เฮ็ดแนวนี้
เจ้าต้องไปถมกลุ่มนั้นไว้เด้อ
โทษปีโทษกล้องเจ้าของขับรถ บ่ดีเอง
ค่อยขับมาผู้เดียวมีละปีม่านเจ้านี่มีตลอด
เออ <laughs> เกี่ยวเหรอ หือ
เพราะ
<laughs>
คันพยายามใส่กันไปกับเจ้ากับมีได้กุงอ่ะ
อี ใส่ร้ายเจ้าของขับรถบ่ดีพี่น้อง
ฉันลามแล้วนะ
<laughs>
ฉันฉันเป็นแตนลาม่
ค อยๆ
ฉันเป็นแตนลามแล้ว
เออ รู้อยู่ว่าถนนมันลื่น
คนตก
<laughs> ฝนตกนั่น ฝนตกส่ำนี้ถนน พอดีถนนมันลื่นนะส่ำนี้น่ะ
ใครในขายาวบ่
เกือบ นี่ไอ้นี่คือกัน เอ้า อย่านะมักจับเดะนี่ เออ
จะจะว่าเนอะ
<laughs>
เป็นน้ำเจ้าเลยภาคไปรักเขาเลยมันบ้า
นั่นแหละเออโอ้ย
เฮ็ดอีหยังได้ ฝนก็ตกแดดก็ออก แค่นี้ก็มี
เดินทางออกหน้าก็หลอดหลอดอยู่เพียงเอ้ย ช่องข่าว
เจ้าไปอ้อไอ้สหาแต่ละมือก็มีเห็นบ่เนาะ
มาแต่นา
ไล่เขากับเจ้าว่าเจ้าทางมาเข้า
ป๊าดน้ำ อิหยังแม่นน่ะนะ งูอิหยังน่ะ ป๊า
ยอดเตือยยอดเตือย
งูอิหยัง
งูยอดเตือย
ฮะ
ยอดเตือย
งูหยอดเตื้อย
เออ
ไปไป
ยินบ่
ฮะ
รอบบ่ยามบ่ตอนเช้าค่ะ
ป๊า
ปลาเน่าสองโตของปลาดุก
อืม <laughs> แม่กับพ่อมาแต่นาได้งูตัวหนึ่งแล้วสิมาเฮ็ดอะไรกินนะมันนะ เบิ่งก็สิเอารถลงพี่น้อง สิบ่กล้าเสี่ยงนะอย่างเงี้ย ให้เธอเอาลงเองเลย แฮ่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  ห่านเด้ อือหืออย่าให้มันดับเด้อ มันก็ชอบเสี่ยงอะไรแบบนี้เนาะ ครับ <laughs> มันชีวิตแล้วทำไมไม่คือบ่ติดเอาไปยู่มันยากอีหยังเนี่ยนะ อื้อเฮ็ดบาป เช็ดเช็ดเช็ด ก็บอกแล้วบอกเอาลงก็อย่า เฮ็ดบาปกับลิงมื้อนี้พี่น้อง มันก็ชอบสมบุกสมบันอีหลีนี่ <laughs> ไปไปไปออกนะ ทุกคน คลิปนี้ก็
ลงลงคลองนี่ซะบ่
บ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็ออกหน้าเนาะ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายสบายดี
สบายดี
บ่น้ำ มันสมบุกสมบันดีทุกคนขับรถบ่แข่งกัน
ครับ